สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำเควสเสริมกันต่อนะคะ เป็นเควสนี้นะคะ ให้เราทำการสร้างยิมนะคะ อย่างแรกเนี่ยเขาก็ให้เราส่งซิมไปที่ยิมนะคะ พอมาถึงแล้วนะคะ ก็ให้ซิมเนี่ย กดที่คอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่งนี้ค่ะ ที่เป็น สี่ นาที สี่สิบห้า วินาที ต่อไปนะคะ ก็ให้ซิมเนี่ยกดที่เครื่องออกกำลังกายนะคะ กดที่รูปก้อนเมฆนะคะ ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เราทำความสะอาดค่ะ กดตรงที่รูปก้อนเมฆนะคะ ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เรากดที่ตู้เย็นนะคะ ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เรากดกลับบ้านค่ะ แล้วก็กดที่ทีวีของเรานะคะ แล้วก็เลือกคำสั่งนี้ที่เป็น หนึ่งชั่วโมง สิบเจ็ด นาที ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เรากดที่ถังขยะหน้าบ้านค่ะ ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เราไปที่สวนสาธารณะค่ะ เรียกซิมมานะคะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เรากดคุยกับผู้ชายนะคะ ที่อยู่ที่นี่ ตรงนี้นะคะ กดคุยอีกรอบหนึ่งนะคะ กดคุยอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เราส่งซิมกลับบ้าน พอมาถึงแล้วนะคะ ก็ให้เรากดที่เตียงนอน แล้วก็เลือกคำสั่งนี้ที่เป็น แปด ชั่วโมง สามสิบสาม นาที ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เราไปที่ยิมค่ะ เรียกซิมมานะคะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เรากดที่รูปก้อนเมฆเลยค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็ให้เราใช้เครื่องออกกำลังกายค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็ให้เรากดคุยกับซิมอีกคนนึงค่ะ ก็คือให้เราทำการเรียกซิมมาอีกคนนึงนะคะ แล้วก็เลือกคำสั่งนี้นะคะที่เป็น สี่ นาที สี่สิบห้า วินาที จากนั้นนะคะเขาก็ให้เราส่งซิมกลับบ้าน พอมาถึงแล้วนะคะ ก็ให้เรากดที่โทรศัพท์ค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่งนี้ที่เป็น หก ชั่วโมง สามสิบเก้า นาที ต่อไปนะคะ ก็ให้เรากดที่เตียงนอนค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่งนี้นะคะ ที่เป็น สิบเอ็ด ชั่วโมง ยี่สิบสี่ นาที ต่อไปนะคะ ก็ให้เรากดที่คอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่งนี้นะคะ ที่เป็น สาม นาที สี่สิบแปด วินาที ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เรากดใช้สเตอริโอค่ะ ถ้าใครไม่มีนะคะ ก็ซื้อนะคะ จะอยู่ในโหมดนี้ แล้วก็เลือกคำสั่งนี้นะคะ ที่เป็น เจ็ด ชั่วโมง เจ็ด นาที ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เรากดคุยกับผู้ชายที่มาที่บ้านเราค่ะ กดคุยอีกรอบหนึ่งนะคะ กดคุยอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ เขาก็ให้เราส่งซิมไปที่ยิมค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เรากดที่รูปก้อนเมฆนะคะ ต่อไปค่ะ เขาก็ให้เรากดคุยกับผู้ชายที่มานะคะ เควสนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ